สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำการสาธิตอีกรูปแบบหนึ่งมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ น้ำที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยมีอยู่สองขวดนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นน้ำเปล่า อีกขวดหนึ่งเขียนว่าเป็นน้ำแร่นะฮะ ผมพยายามจะหลบหลีกเรื่องการให้เห็นว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่าสปอนเซอร์ไม่ได้เข้าผมอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะพิสูจน์นี้ครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนเป็นน้ำเปล่า อันไหนเป็นน้ำแร่ มีน้ำยาขวดหนึ่งครับ เป็นน้ำยายี่ห้อหนึ่งที่สามารถใช้พิสูจน์ได้ว่าน้ำเปล่าและน้ำแร่แตกต่างอย่างไร น้ำยาขวดนี้ชื่อว่า เอริโอโครมแบล็กที นะครับ น้ำยาขวดนี้เนี่ยถ้าดูให้ดีๆนะครับ ถ้าผมเปิดฝาให้เห็นว่าน้ำยาจะมีความเข้มข้นสูงมากนะครับ ดูจนเหมือนจะเป็นสีดำ แต่ถ้าดูดีๆจะเห็นว่ามันเป็นสีฟ้า แต่ด้วยความที่มันเข้มข้นสูงนะครับ ฉะนั้นเมื่อนำน้ำยาขวดนี้หยดลงไปในน้ำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดังต่อไปนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมีภาพอินเสิร์ตประกอบนะครับว่าเมื่อใช้น้ำยาเอริโอโครมหยดลงไปในน้ำแล้วจะเกิดสีอะไรขึ้น ฉะนั้นเราลองพิสูจน์ตามภาพที่เราได้เห็นกันอยู่นะครับ อันที่หนึ่งผมเอาน้ำเปล่าใส่ก่อน อันที่สองครับ ผมขอใช้น้ำแร่ ใส่ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ จากนั้นผมจะใช้น้ำยาทดสอบแร่ธาตุหยดลงไปในน้ำนะครับ ผมจะหยดจำนวนสองหยดและเท่ากันทั้งสองแก้วนะครับ เอาละครับ จากนั้นเรามาดูครับว่าสิ่งที่เราเห็นในภาพประกอบกับการพิสูจน์จริงจะแตกต่างกันหรือไม่ เขย่าแก้วพร้อมกันครับ ตอนนี้ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า น้ำยาจะทำปฏิกิริยาเมื่อหยดลงไปในน้ำแล้วไม่พบแคลเซียมและแมกนีเซียมจะกลายเป็นน้ำยาเจือจางนะครับ น้ำยาก็จะเจือจางเป็นสีฟ้า ส่วนถ้าหยดลงไปในน้ำที่พบว่ามีแคลเซียมและแมกนีเซียม น้ำจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง นี่คือการพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าน้ำแร่กับน้ำเปล่าแตกต่างอย่างไร ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการพิสูจน์นะครับว่าร่างกายคนเรามีแร่ธาตุอยู่จริงหรือไม่ แก้วใบที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุ เมื่อผ่านน้ำยาทดสอบจะเห็นว่าเป็นสีฟ้า ฉะนั้นเราจะลองใช้มือสัมผัสกับน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุดูนะครับ ฉะนั้นลองดูครับ เมื่อนำมือจุ่มลงไปในน้ำแล้ว สิ่งที่ปรากฏคือเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีม่วง เป็นการพิสูจน์แล้วนะครับว่าร่างกายคนเรามีแร่ธาตุอยู่จริงครับ เมื่อสักครู่เราได้เห็นแล้วนะครับจากการพิสูจน์ว่าน้ำเปล่านะฮะเมื่อสัมผัสกับร่างกายคนเรานะครับ จะเห็นว่าร่างกายคนเรามีแคลเซียมและแมกนีเซียม จะเปลี่ยนสีกลับมาเป็นชนิดเดียวกับน้ำแร่ที่เราพิสูจน์ไปก่อนหน้านี้แล้ว ฉะนั้นทุกท่านครับ เราจะเห็นแล้วนะครับว่าร่างกายคนเรามีแร่ธาตุ ฉะนั้นเราควรดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุเพื่อเสริมแร่ธาตุให้กับร่างกายเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเรามีสมดุลเกิดขึ้นนั่นเองครับ